สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ mimithetarot อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็น pickacard ค่ะ ในหัวข้อควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ มิมี่ก็มี 3 การ์ดมาให้เลือกนะคะ มีกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกรูปนะคะ ที่ดึงดูดใจเพื่อนๆได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการสมาธินะคะ ก็สามารถ pause วิดีโอนะคะ แล้วไปคลิกที่ time stamp ได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่เลือกได้แล้ว เราไปต่อกันนะคะ ที่กองที่ 1 กันเลยค่ะ กองที่ 1 นะคะ Demonstrate Love นะคะ แสดงออกซึ่งความรักนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้อะค่ะ เพื่อนๆกำลังเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ ดูเหมือนนะคะ เพื่อนๆนะคะกำลังเครียดอยู่กับสถานการณ์ความรักนะคะ ที่กำลังพบเจอค่ะ บางคนนะคะ ไปแอบชอบนะคะ คนที่โดดเด่นค่ะ เป็นที่สะดุดตานะคะ บางคนนะคะ มีความสัมพันธ์กัน หมายถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะค่ะ กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่ได้รับความมั่นคงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังรู้สึกว่าเขาก็เหมือนจะโดดเด่นเป็นที่สนใจ หรือบางคนแอบคิดว่าเขาอะค่ะ ก็ยังแอบเปิดตัวเลือกอยู่เลยอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วฝ่ายที่ คุณคิดถึงอะค่ะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดกับคุณว่ายังไง มองความสัมพันธ์นี้ว่ายังไงบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าเขาอะค่ะจะโฟกัสที่ตัวเอง มองที่ตัวเองมากกว่านะคะ เหมือนมองแค่ความต้องการของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ เขาดูไม่ค่อยจะ action อะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเขามองว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยากสำหรับเขาทีเดียวอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเพื่อนๆนะคะ คิดกับเขาว่ายังไงบ้างนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือ ตัวเพื่อนๆเองนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเองว่า เหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ในเมื่อเขาอะค่ะไม่ได้แสดงออก เท่ากันกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็เลยคิดว่า หรือว่าเราควรจะถอยออกมาดี แสดงความชัดเจนให้เขาได้รู้ว่าเราอะไม่โอเคนะ ถ้าจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องเหมือนค่อนข้างจะต้องการความชัดเจนพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ เหมือนจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะคะ เนื่องด้วยเป็นดวงโดยรวมอะนะคะ ไพ่อะค่ะ มีหลายแมสเสจพอสมควรนะคะ อันดับแรกนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าอยากให้คุณนะคะ โฟกัสในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่เหมือนเป็นไปตามขนบธรรมเนียมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดูเหมือนความสัมพันธ์นี้เราจะไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าหรือว่าเหมือนด้อยค่าตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็2นะคะ ก็คือ มีเกณฑ์นะคะที่ เหมือน จะได้ บางคนนะคะ อาจจะได้ แต่งงานกันนะคะ แต่จะเป็นการแต่งงานที่ เป็นเหมือนสภาวะจำยอมมากกว่า นะคะ เหมือนอาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ต้องแต่งงานกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเกิดจากความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ เช่นอาจจะตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองดูก็ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ คือ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ อยากจะบอก เรานะคะว่า อยากจะให้เราเหมือนยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ เพราะว่าเขาดูไม่ได้จริงจังจริงใจกับเราเลยอะค่ะ เหมือนเขาแค่มาหวังเอาผลประโยชน์จากเราเท่านั้นเองนะคะ งั้นmimiขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะว่า คำแนะนำสำหรับคุณกองที่1อะค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ ไพ่นะคะได้บอกว่า จริงๆตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่โดดเด่น มีคนแบบว่าอยากมาทำความรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ เหมือน ไม่อยากให้ take action ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ อยากจะให้กลับมาที่ตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาไม่ได้ดูที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แค่หวังมาเอาผลประโยชน์อะไรแบบนี้เท่านั้นเองอะค่ะ ในการ message นี้นะคะ อาจจะหมายถึงว่าให้คุณนะคะ แสดงออกซึ่งความรักในที่นี้อาจจะหมายถึงให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วอะค่ะ คนที่ต้องการความรักที่สุดในความสัมพันธ์นี้คือตัวคุณค่ะ ลองกลับมา มอบสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า คุณนะคะ ดื้อที่จะเหมือนเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ โอเคค่ะ ถึงมันจะยังไม่จบนะตอนนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องจบอยู่ดีอะค่ะ ไพ่ก็เลยอยากจะให้คุณนะคะ เหมือนแสดงความรักกับตัวเองหน่อยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะกล้าตัดสินใจ คุณจะกลายเป็นผู้เลือกค่ะ คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด เลือกสิ่งที่คุณคู่ควรที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกองที่1ค่ะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ดูเหมือนบางคนจะได้บทสรุปแล้วนะคะ แต่ว่านี่เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่อยากจะให้เอาไปตัดสินใจ ชีวิตของใคร อยากให้จะฟังเป็นคำแนะนำเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เป็นผู้ตัดสินใจค่ะ ยังไงซะ mimi ก็ขออยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่1นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์ลงมาที่ข้างล่างได้ หรือถ้าต้องการคำปรึกษานะคะ อยากจะให้ อยากได้เพื่อนคุย หรือว่าอยากจะได้คนที่ให้กำลังใจก็สามารถทักมาที่ LINE แอดของ mimithetarot ได้นะคะ mimi เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอค่ะ เราไปต่อกันที่กองที่2กันเลยนะคะ กองที่2นะคะ Be supportive นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า กองนี้ค่ะ คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์อะไรนะคะ ดูเหมือนนะคะ มี สิ่งที่คุณนะคะ จะต้องเลือกนะคะ แต่ว่าคุณนะคะ ยังไม่กล้าเลือก ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำหรือว่า เลือกอะไรทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้อะค่ะ ใจคุณนะคะ ก็เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักนะคะ ว่า คือคุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้สิ่งที่ยุติธรรมค่ะ แต่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ ยังไม่อยากที่จะตัดสินใจหรือลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์นี้อะค่ะ คืออะไรนะคะ เหมือนบางคนนะคะ ได้ เลิกลาหรือว่าแยกทางกัน กับคนในอดีตไปนะคะ เป็นคนที่คุยด้วยกันบ่อยมากนะคะ แต่ว่าเขาไม่ชัดเจนอะไรกับคุณเลย คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะ หรือว่าบางคนกำลังตัดสินใจว่าจะเดินออกมาดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะ คือคนของคุณนะคะ เหมือนโฟกัสที่การงานมากเลยค่ะ แล้วก็โดดเด่นมาก เป็นที่สนใจมากนะคะ มีคนเข้ามาคุยเยอะแยะเลย แล้วเขาก็ไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครสักทีนะคะ ทำให้คุณเกิดความลังเลนะคะ แล้วก็อยากจะเดินออกมานั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า แล้วตอนนี้อะค่ะ ฝ่ายนั้นนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ เขาคนที่คุณดีลอยู่เขาคิดยังไงกับตัวคุณ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ดูเหมือนช่วงนี้เขาอะค่ะ ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนพอสมควรนะคะ อารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดขี้โมโหอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ค่อนข้างจะชัดนะคะ ว่าเขากำลังดีลอยู่กับหลายคนมากๆค่ะ เขายังไม่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกใครดีค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาแบบ ยังเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ คือจะเห็นว่าคนนี้กำลังมองไปข้างหน้านะคะ ก็คือเขายังคิดพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะเลือกใครดี แล้วก็อีก กรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเขายังรู้สึก สบายใจ แล้วก็สบายดีในเหตุการณ์นี้นะคะ ก็คือเขาเป็นคน take benefit ทั้งหมดเลย เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาเป็นคนได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำไมเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยล่ะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมาดูตัวคุณเองบ้างนะคะว่าตอนนี้ตัวคุณนะคะกำลัง คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับตัวเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ เหมือนค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เด็ดขาด ในตัวเองพอสมควรนะคะ เหมือนคุณนะคะ ตอนนี้เริ่มแบบว่า เหมือนเริ่มตื่นแล้ว เริ่มรู้แล้วว่าแบบความจริงคืออะไร แต่ในใจลึกๆอะค่ะ คุณก็รู้สึกหวังกับเขา เพราะว่าอยู่กับเขาคุณมีความสุขมากเลยอะ เขาเติมเต็มความสุขให้คุณนะคะ เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นครอบครัว เป็นคนรักที่ดี อยู่ด้วยตลอดเวลาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณมองคนอื่นไม่ได้เลยอะ ใจคุณตอนนี้มีแต่เขานะคะ คือถ้า move on ได้ก็ move on ได้แค่แบบร่างกายเท่านั้นนะแต่จิตใจคุณยังแบบโฟกัสที่เขาอยู่เลยอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะในอนาคต ของความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ ในอนาคตเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดูเหมือนตัวเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะแสดงออกในความรักมากขึ้น แสดงออกในความสนใจคุณมากขึ้นเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นนะคะเหมือนเขาอาจจะเลือกได้แล้วค่ะว่าอยากให้คุณเป็นตัวจริงนะคะ เขาอาจจะขอเป็นแฟนบางคนที่เป็นแฟนก็อาจจะขอแต่งงานได้นะคะก็เพราะว่าเขามองว่าคุณนะคะสวยโดดเด่นแล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะเขาก็เลยอยากจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมาเป็น ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะเขาอยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ ก็ ด้วยตัวคุณเองอะค่ะไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะคุณเป็นคนที่สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะบางคนสามารถดูแลตัวเองได้นะทั้งการงานแล้วก็การเงินนะคะถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนอยู่หรือว่าต้องการที่จะแบบได้อยากได้ความชัดเจนจากเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ไปโฟกัสที่การงานการเงินตัวเองนะคะแล้ววันหนึ่งเขาจะวิ่งตามคุณวิ่งไล่ล่าคุณเองค่ะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าไพ่ค่ะ อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอเคค่ะไพ่ก็ได้บอกนะคะว่า มี2 message นะคะก็คือออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างไปใช้เวลาด้วยกันบ้างนะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นฝ่าย take care ดูแลคุณบ้างค่ะ แล้วคุณนะคะก็จะได้รับความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะคะจะมีการประนีประนอมกันจะมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีค่ะ จะ balance กันนะคะคุณจะได้รับความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ค่ะ หรือว่ากรณีที่2นะคะก็ที่มี8ถ้วยขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะก็คืออาจจะแนะนำว่าให้คุณนะคะลองถอยออกมาก่อนคือไม่ได้ move on นะคะแต่ถอยมาในจุดของตัวเองก่อนไม่ตามหึงตามหวงตามแบบคอยเฝ้าเขาส่องเขาอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเครียดได้นะคะ ให้คุณ ถอยกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วเขาให้คุณเท่าไหร่คุณก็ให้กลับไปเท่านั้น เขาโฟกัสคุณเท่าไหร่ ดูแลคุณเท่าไหร่ คุณก็ให้กลับไปเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องให้มากไปหรือน้อยไปกว่าเขานะคะ ให้เท่าๆกันไปเลยค่ะ แล้วเขาอาจจะสะกิดใจได้เองนะคะว่า เหมือนคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาอะค่ะ แล้ววันนี้ทำไมถึงเลิกทุ่มเทให้กับเขาแล้ว เขากำลังจะสูญเสียคุณไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วสิ่งนั้นอาจจะทำให้เขารู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วคนที่มีค่ากับเขามากที่สุด คนที่เขามองหาอาจจะเป็นคุณก็ได้ แล้วทำให้เขาอยากจะปรับตัวเข้าหาคุณ ขยับเดินหน้าเข้าหาคุณ สานสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ ดูเหมือนคุณจะได้ไปต่อกับเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ยังไงmimiก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไปต่อกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นคู่รักที่สุขสมหวัง แล้วก็มีความรักความสุขให้กันตลอดไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคุณนะคะ ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังได้นะคะ เพื่อนๆที่เขากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้นะคะ เขาจะได้มีกำลังใจค่ะ แล้วก็ฝ่าฟันนะคะ แล้วก็เหมือนดูแลทุ่มเท เทคแคร์ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่3กันเลยนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ Rest and Relaxation นะคะ ไพ่ใบนี้สวยมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้ rest จริงๆหรือเปล่า <laughs> หรือว่า rest แบบไหน rest คนเดียวหรือ rest เป็นคู่นะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นmimiขอดูก่อนนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์อะไรอยู่ค่ะ ดู จากหน้าไพ่แล้วนะคะ มี2กรณีจริงๆนะคะ ก็คือ1นะคะ ก็คือคุณได้ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่สุขสมหวัง มีความสุขเป็นครอบครัว เป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือเหมือนคุณอยากได้ความรักในฝันที่คุณตั้งใจไว้อะไรแบบนี้ค่ะ บังเอิญว่าคุณหาไม่ได้จากความสัมพันธ์ เดิม คุณก็เลยเดินออกมานะคะ แล้วก็กรณีที่2นะคะ ก็คือคุณกับเขามีเกณฑ์เดินทางออกไปท่องเที่ยวกันนะคะ ไปพักผ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้มีความสุขสมหวังนะคะ ความรักครั้งนี้เหมือนรักในฝันที่คุณได้แบบจินตนาการไว้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วตัวเขาคนนั้นนะคะ เขามองคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ว่ายังไงบ้าง เขารู้สึก กับคุณแล้วก็สถานการณ์ของคุณกับเขาว่ายังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตัวเขาเองนะคะ ค่อนข้างจะมี passion กับคุณพอสมควรนะคะ ตัวเขาเองค่อนข้างจะเป็นคนที่โดดเด่นหน้าตาดีนะคะ มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเขาโดดเด่นมากแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนในสายตาเขานะคะ เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ เหมือนเป็นนางในฝันของเขาเลยค่ะ เขาอยากจะเดินหน้า มอบความสุขแล้วก็ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณนะคะ ตัวคุณเหมือนนางในฝันของเขาเลย เขาก็เลยอยากจะแบบ โอ้โห เหมือน คือความรู้สึกที่mimiทัชได้ตอนนี้นะคะ ก็เลยเหมือนแบบ เหมือนเขาจะขอคุณแต่งงานอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขายังมี สิ่งที่ต้องจัดการหรือว่าปัญหาส่วนตัวอยู่นะคะ ทำให้เขาอะค่ะ เหมือนได้แค่คิดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ action อะไรนะคะ ตอนนี้เหมือนเขายังนิ่งๆอยู่นะ งั้นเรามาดูกันนะคะว่า ตัวคุณเองอะค่ะ คิดแล้วก็มองความสัมพันธ์นี้ว่ายังไงบ้างคะ ตัวคุณเองนะคะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะ เหมือนคุณก็ยังลังเลอยู่ว่าแบบสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาแสดงออกทำไมมันไม่เหมือนกันเลยนะ อะไรแบบนี้ค่ะทำไมเขาพูดแบบนี้แต่ทำไมการกระทำเขาเป็นแบบนี้ทำให้คุณสับสนกับตัวเองนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันจะเป็นไปได้เหรอความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้ค่ะเหมือนคุณรู้สึกไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่า แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ ในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ สำหรับคนที่ เดินออกมาแล้วถอยออกมาแล้วนะคะในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ แต่ว่าในอนาคตนี่ถามว่าเร็วๆนี้ไหมก็ไม่นะคะอาจจะแบบใช้เวลาพอสมควรเนาะ เขาจะเหมือน เคลียร์ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะแล้วพอเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกพร้อมนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆของคุณนะคะกับเขาที่ได้จบไปหรือได้พักกันไปอะค่ะเขาจะกลับมา work ความสัมพันธ์นี้ใหม่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้อะค่ะดูเหมือนจะต้องพักก่อนจริงๆนะคะเหมือนพักกลับมาดูแลตัวเองก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเขาก็จะ action เองอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่าไพ่อะค่ะอยากจะแนะนำอะไรพวกคุณกองที่3บ้างนะคะ ไพ่นะคะก็ได้บอกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลอยู่นะคะก็คือเหมือนเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้กำหนดไว้แล้วว่าเหมือนให้คุณกับเขาเนี่ย แยกจากกันสักพักหนึ่งให้กลับไป work ในตัวเองกลับไปโฟกัสหน้าที่การงานนะคะให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จก่อน นี่นะคะให้ประสบความสำเร็จก่อนแล้วความสัมพันธ์นี้ถึงจะกลับมาสดชื่นสดใสหรือว่า เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมแล้วอะค่ะ ตอนนั้นคุณก็จะได้พบกันนะคะ ดูเหมือนต้องให้เขาไปจัดการหน้าที่การงานของตัวเองก่อนอะไรแบบนี้อะค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3กองไพ่นะคะ pickacard ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ mimi ก็อยากให้ดูดวงนะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองเป็น guideline อะไรแบบนี้นะคะ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรา อยากให้ดูเพื่อความบันเทิง หรือว่าถ้าดูแล้วได้พัฒนาตัวเอง ได้ต่อยอดตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะ ที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ หรืออยากจะแชร์โมเมนต์ของตัวเอง อยากแชร์เรื่องราวของตัวเองก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็mimi ได้อ่านกันบ้างนะคะ เราก็จะได้เป็น community เดียวกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนmimi นะคะ mimi ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งแต่ทำคลิปมาค่ะ ทุกคนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆ แล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับดวงรายเดือนของกันยายนด้วยนะคะ ที่ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำดวงรายเดือนตุลาคมอยู่นะคะ เร็วๆนี้ก็จะครบทั้ง 12 ราศีแล้ว เดี๋ยวก็จะได้มาดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุน mimithetarot ค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ